สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชรขอสรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ดังนี้ค่ะ วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า นางสาวอภัยศรีเรืองราชสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร พร้อมเจ้าหน้าที่ร่วมประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยสิบห้า ผ่านระบบ Zoom Cloud Meeting ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร โดยมีนายนิยมสองแก้วอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธาน นางสาววิไลวรรณเหลืองทองอร่ามนักจัดการงานทั่วไปปฏิบัติการ เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการคณะทำงานทบทวนและจัดทำแผนปฏิบัติการด้านแรงงาน จังหวัดกำแพงเพชร ณ ห้องประชุมทุ่งเศรษฐีชั้นสาม ศาลากลางจังหวัดกำแพงเพชร วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า นายศรีสุพรรณวงศ์ปทุมนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมชี้แจงหลักเกณฑ์และวิธีการพิจารณากลั่นกรอง เพื่อขึ้นบัญชีรายชื่อผู้ผ่านการกลั่นกรองตำแหน่งประเภทอำนวยการ สังกัดกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ผ่านระบบ Zoom Cloud Meeting ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร นางสาวนันทวดีจันเสนนักวิชาการแรงงานชำนาญการพร้อมเจ้าหน้าที่ ดำเนินการรับคำร้องลูกจ้างกรณีนายจ้างไม่จ่ายค่าจ้าง ทั้งนี้สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชรจะดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ตามกระบวนการต่อไป วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายสิทธิชัยแร่นาคนักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมการประชุมชี้แจงแนวทางการรณรงค์ Safe Life ร่วมก้าวไปกับกองความปลอดภัยแรงงาน แคมเปญ สามจหนึ่งป สามด เพื่อลดสถิติการประสบอันตรายและเป็นเครื่องมือสนับสนุนการปฏิบัติงานให้กับหน่วยงานปฏิบัติ ใช้ประกอบการวางแผนการตรวจความปลอดภัยในการทำงาน ผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกล Zoom Cloud Meeting ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร โดยมีนายสมพศกวางแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานการประชุม วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า นางสาวนันทวดีจันเสนนักวิชาการแรงงานชำนาญการ พร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมออกตรวจตามแผนบูรณาการการป้องกันการบังคับใช้แรงงานหรือบริการและการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เพื่อตรวจสอบนายจ้างและสถานประกอบกิจการ ในการป้องกันปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน การใช้แรงงานเด็ก การจ้างแรงงานต่างด้าว ตลอดจนสร้างการรับรู้รับทราบและความเข้าใจที่ถูกต้อง ให้แก่นายจ้างผู้ประกอบการ ในพื้นที่ตำบลสลกบาตร อำเภอขาณุวรลักษบุรี จังหวัดกำแพงเพชร จำนวน หก แห่ง รวมลูกจ้างทั้งหมด สามร้อย คน เป็นลูกจ้างคนไทยจำนวน สองร้อยสามสิบเอ็ด คน และลูกจ้างต่างด้าวจำนวน หกสิบเก้า คน จากการตรวจบูรณาการดังกล่าวยังไม่พบว่านายจ้างหรือผู้ประกอบการมีการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามกฎหมายแรงงานแต่อย่างใด เวลา สิบห้านาฬิกา นางสาวนันทวดีจันเสนนักวิชาการแรงงานชำนาญการพร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าตรวจเยี่ยมแรงงานนอกระบบ กลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้านกลุ่มเย็บผ้าจีวรพระจำนวน สี่ กลุ่ม ตำบลวังไทร อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร รวมลูกจ้างจำนวน สิบเอ็ด คน พร้อมทั้งรณรงค์ประชาสัมพันธ์ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ และกำชับให้นายจ้างจ่ายค่าจ้างให้ถูกต้องและตามกำหนดเวลาอย่างเคร่งครัด แนะนำข้อที่ปฏิบัติความปลอดภัยในการทำงาน